แอนนาทีวีพูลโพสต์เศร้า คาดว่าจับได้สามีนอกใจ ทำเอาแฟนคลับส่งกำลังใจให้รัวๆ เมื่อแอนนาทีวีพูลออกมาโพสต์ข้อความเศร้าลงเฟซบุ๊กว่า ขอบคุณทุกกำลังใจ ชีวิตมันต้องดีกว่านี้ ทำงานเก็บเงินไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทั้งนี้ใต้แคปชั่นยังมีรูปภาพเจ้าตัวกำลังร้องไห้ พร้อมเขียนข้อความอีกว่า ร้องได้ เริ่มใหม่ได้ พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นเนาะงานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ซึ่งบางคนเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก็มีคนที่เป็นแฟนคลับเข้ามาตอบแทน อธิบายคาดว่าแอนนาจับได้ว่าสามีนอกใจ จับได้ว่าแชทคุยกับคนอื่น เลยทำให้เธอเสียใจมาก นอกจากนี้ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์อธิบายอีกว่า การนอกใจครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกอีกด้วยซึ่งแฟนคลับของเธอต่างก็เข้ามาแสดงความเห็นใจให้กำลังใจกันอย่างไม่ขาดสาย บอกให้เจ้าตัวสู้ อย่างน้อยก็มีแฟนคลับคอย support อยู่ตรงนี้นั่นเอง